ปุ๊กปิ๊กโบ้พี่เอกอยู่ไหนกันเนี่ย อยู่ไหนกันหมดแล้วเรียกตั้งนานไม่มีใครตอบเราเลยแฮะ โบ้ ปุ๊กปิ๊กพี่เอก หรือว่าจะอยู่ในบ้าน ปุ๊กปิ๊กโธ่เอ้ยนึกว่าหายไปไหนซะอีก
หายไปไหนที่ไหนฉันก็ยืนอยู่ที่ตั้งนานละ
ยืนอยู่ตั้งนานแล้วฉันเรียกตั้งนานแล้วทำไมนายไม่ออกมาสักทีนึงอะ
อ้าวก็ไปเรียกนอกบ้านแล้วจะให้ฉันออกไปไหนอะ
งั้นเอาอย่างนี้รีบไปกันดีกว่าวันนี้ฉันมีงานพิเศษทำด้วยล่ะขอบอก
งานพิเศษอะไรฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ทำไมนายจะไม่รู้เรื่องฉันก็บอกให้นายเตรียมตัวไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนี่ไง
เตรียมตัวอะไรตั้งแต่เมื่อคืน
พี่เอกอยู่บ้านหรือเปล่าเนี่ย
เขาก็ยืนอยู่ตรงนั้นไง
อ๋อยืนอยู่ที่เดิมประจำเลยแฮะ
มีอะไรเหรอพี่ฝน
อ๋อก็แต่งตัวมาเรียบร้อยวันนี้เรามีงานพิเศษไง
อ๋อโอเคเข้าใจจำได้อยู่
โบ้มาเร็วเข้า
บู
โบ้ทำไมวันนี้มายืนที่ประจำอ่ะ
เจ้าโบ้เหรอ
ใช่ทำไมวันนี้มายืนอยู่ในบ้านอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันปกติโบ้ไปวิ่งเล่นข้างนอกนะ
มาเร็วเข้าวันนี้เราจะต้องไปทำงานพิเศษด้วยนะ
งานพิเศษที่ร้านรถอะเหรอ
ใช่แล้วมาเร็ววันนี้จะต้องสนุกมากๆแน่นอนเลยล่ะ
ว่าแต่ไปซ่อมรถมันสนุกตรงไหนพี่ฝน
ไม่ได้ซ่อมรถสักหน่อย
ไม่อะ
ก็วันนี้ไม่ได้ซ่อมรถไง
เดี๋ยวก็เปื้อนน้ำมันแล้วก็มาบ่นอีกอะ
ไม่บ่นหรอกนะเพราะว่าวันนี้ไม่ได้ซ่อมรถ
หมายความว่ายังไงกันเนี่ย
นี่ไงมาถึงแล้ว
เฮ้อรถเยอะจังเลยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โอ้โห จริงด้วยแฮะก็พี่เขาบอกว่าวันเนี้ยพวกเราจะต้องไปส่งรถน่ะ
ฮะส่งรถเนี่ยนะ
ใช่แล้วเดี๋ยวไปถามพี่เขาก็รู้เรื่องเองแหละนะ มาแล้วค่ะ
เอาพวกเธอมากันช้าจังเลยนะ
คือว่าพวกเราตื่นสายนิดหน่อยนะคะ
เร็วๆเข้าเนี่ยลูกค้าเขาสั่งรถไฟฟ้าไว้เยอะเลยนะเนี่ย
รถไฟฟ้างั้นเหรอคะ
ใช่แล้วล่ะเขาสั่งมาหลายคันเลยนะเนี่ย
หลายคันแต่แบบว่าทำไมเป็นสีเดียวกันหมดเลยล่ะคะ
ว่าต้องเปลี่ยนสีตามออเดอร์นี่รีบเอาใบออเดอร์ไปเร็วๆเข้า
โอ้ต้องเปลี่ยนสีทั้งหมดนี้เลยงั้นเหรอ
ใช่แล้วรีบๆเร็วเข้าเถอะนะ
โอ้หลายคันมากเลยปุ๊กปิ๊กบ้าเดี๋ยวนายทำหน้าที่ดูตามใบออเดอร์นะว่าเขาจะต้องให้เราเปลี่ยนเป็นสีอะไรบ้างนะ
อ้าวแล้วเราจะเอารถเราไปไว้ไหนอะ
ไว้ตรงนี้ก่อนไง
แล้วเปลี่ยนไปหมดแล้วเราไปส่งที่ไหนกันนะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวค่อยถามพี่เขาทีหลังก็แล้วกันนะ
บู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 
มาเร็วเข้าเริ่มต้นจากคันแรกก่อนก็แล้วกัน
คันแรกนี่เขาบอกว่าสีแดงใช่เปล่า
สีแดงงั้นเหรอ
ใช่แล้ว
อ๋อถ้าสีแดงสีโปรดเลย
หมายความว่าไงอ่ะ
ก็ฉันชอบสีแดงแล้วก็สีชมพู
แต่ฉันรู้สึกว่าพี่ฝนก็จะใส่ทุกสีอยู่ดีอ่ะ
อ่ะใช่แล้วฉันชอบสีเรนโบว์ด้วย
หมายความว่ายังไงกันเนี่ย
ความจริงแล้วฉันชอบทุกสีแล้วนะ
หมดกันเลย
ฮะ เดี๋ยวก่อนทำไมทุกคันเป็นสีแดงหมดเลยนะ
เอาแล้วเกิดอะไรขึ้นทำไมเปลี่ยนคันเดียวทุกคันเป็นสีแดงหมดเลยอ่ะ
โอ้แปลกๆชาวบ้านเลย
เป็นอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
เป็นอย่างนี้ได้ยังไงอะ
ไม่เคยเจอเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่เคยเจอมาก่อนแต่ก่อนอื่นเราจะต้องเอารถคันนี้นะขึ้นไปบนรถขนส่งก่อน
ใช่แล้วเราจะต้องนำรถพวกนี้ขึ้นไปบนรถเทรลเลอร์ให้เรียบร้อย
หืบโอ้โหโอ้โหเอาละจอด
โอเคคันต่อไปเลยพี่ฝน
สำเร็จแล้วคันแรก
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วพี่เอกจะลงไงเนี่ย
ลงมาได้เลย
ลงไม่ได้
คันต่อไปสีอะไรปุ๊กปิ๊ก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฉันขอเปิดดูก่อนโอ้โหมีทุกสีเลยนี่นาทั้งสีเหลืองสีชมพูสีเขียวสีส้มสีม่วงมีหมดเลยอ่ะ
จริงเหรอ
ใครกันเนี่ยสั่งทุกสีเลย
โอ้แสดงว่าเขาจะต้อง ร่ำรวยมากแน่นอนล่ะ
งั้นเอาสีเหลืองมาก่อนใช่เปล่า
สีเหลืองงั้นเหรอ
สีเหลืองก็ได้นะ
หืบฉึบมาแล้วทำไมคราวนี้ไม่เปลี่ยนเป็นสีเหลืองล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ฝนใจเย็นๆใจเย็นๆ
เดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊กมาแล้วค่ะคันต่อไปสีอะไร
คันต่อไปน่าจะสีชมพูนะ
สีชมพูงั้นเหรอ
แล้วทำไมสีไม่เปลี่ยนแล้วล่ะรอบเนี้ย
ไม่แน่ใจเหมือนกันหรือว่าจะเป็นความลับของเกมหรือเปล่า
บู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 
ต้องลองให้เพื่อนมาทดลองทำดูหน่อยแล้ว
ใช่แล้วถ้าเพื่อนๆไปลองทำดูจะได้รู้ว่าเป็นเหมือนกันหรือเปล่า
ใช่ถูกต้องแหละมาเร็วเข้า
อันนี้ก็สีชมพูนะ
ขึ้นชั้นล่างเลยนะ
พี่ฝนเอาเข้าไปได้หรือเปล่าตรงนั้นนะ
อ๋อเขาได้แน่นอนรับรองได้แหละ
ทำไมสีเรียงตามวันเลยอ่ะ
สีเรียงตามวันไงอ่ะ
ก็นี่ไงสีแดงสีเหลืองสีชมพูเนี่ย
<laughs> เอาจริงเหรอจริงเหรอ
มาต่อไปสีเขียวนี่ใช่เลยนะ
แต่เดี๋ยวก่อนนะ เราจะต้องทำทางขึ้นชั้นสองด้วยนี่นา
อ้าวแล้วรถเทรลเลอร์เขาดึงลงมาไม่ได้เหรอ
ไม่เราจะต้องทำขึ้นชั้นสองนี่ไงพาดขึ้นไปเป็นสะพาน
คือว่ารถที่เช่ามานะเขาไม่มีสะพานขึ้นชั้นบนให้
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพวกเราทำสะพานให้ก็แล้วกันนะคะ
ก็ดีเหมือนกันเนาะ
เอาล่ะนะเรียบร้อยสะพานขึ้นชั้นสองสำเร็จแล้ว
คันต่อไปสีเขียวหรือเปล่าเนี่ย
สีอะไรกันแน่ปุ๊กปิ๊ก
สีเขียวนี่นะ
สีเขียวเหรอ
ก็เปลี่ยนไปเถอะมี7สีนะเปลี่ยนสีไหนก็ถูกหมดแหละ
จริงเหรอ
จริง
อ่ะงั้นเปลี่ยนคันนี้ให้กลายเป็นสีเขียว
พี่ฝน
ฮะ
แล้วเขาระบุหรือเปล่าว่าเขียวอ่อนหรือเขียวแก่
เขียวนี่ก็แล้วกัน
เราเขียวนี่เลยใช่ไหม
ใช่เขียวนี่แหละสว่างดีโอ้โหเกือบไป
นี่พวกเธอขับดีๆนะรถมันบอบบาง
อ๋อได้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะขับให้ดีเลยนะคะนี่มาเลยค่ะนี่รถแข็งแรงมากเลยไหนบอกบอบบาง
พี่ฝน
ฮะ
ทำไมตะแคงไง
แล้วทำไมตะแคงเนี่ย
พี่ฝนขับขึ้นมาแรงเกินไป
ทำไงดีพวกเราถอยหลังก็ไม่ได้ด้วย
อ๋อเดี๋ยวพี่เขาจะทำยังไงล่ะเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ฝนเปลี่ยนคันต่อไปแล้วเดี๋ยวพี่เอกจัดการด้านบนนะ
หมายความว่าไงกัน
พี่เอกช่วยขับเข้าไปข้างในหน่อยก็แล้วกันนะ
จะขับยังไงล้อขึ้นมาตะแคงอยู่บนนี้
เอาหน้าแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้แล้ว
คันต่อไปสีส้มมา
สีส้มเหรอ
สีส้ม
ใช่เหรอ
ใช่ดิ
เดี๋ยวก่อนนะลองดูก่อน น่าจะต้องเป็นสีอื่นนะปุ๊กปิ๊ก
อยากได้สีฟ้าขึ้นมาอีก
ใช่สีฟ้า
ก็บอกแล้วว่าเลือกสีไหนก็ได้อะ
สีไหนก็ได้เหรอ
ใช่แล้วมัน7สียังไงก็ต้องถูกอยู่แล้ว
เอาแล้วเดี๋ยวก่อนอ๋อพี่เอกยังไม่ได้ขับรถขึ้นไปแล้วเดี๋ยวพี่ฝนจัดการเองก็แล้วกัน
คันไหนอ่ะ
คันนี้ไงจะต้องเข้าไปข้างในก่อน
ก็พี่เอกก็ขับเข้าไปให้แล้วไง
ไม่พอ
ทำไมอีกอ่ะ
มันจะต้องกระเถิบเข้าไปข้างในอีก
กระเถิบเข้าไปแค่ไหนอ่ะ
ข้างหน้านู้นเลย
ไหนตรงไหน
นี่เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องพาไปอีกหลายคัน
เดี๋ยวก็หล่นลงมาพอดี
ไม่หล่นหรอกนะ
ควันขึ้นแล้ว
ฮะไหนอะ
มีควันขึ้นอยู่ข้างหน้าแฮะ
สงสัยจะร้อน
ร้อนหรือว่าหนาว
<laughs> ปุ๊กปิ๊กนายไปไหนมา
ไอ้เมื่อกี้ใครขับรถมาโดนเท้าฉันเนี่ย
ฉันเอง
อ๋อฉันกระเด็นขึ้นมาข้างบนเลย
จริงเหรอ แต่ว่าไม่เป็นไรใช่เปล่า
ก็ไม่เป็นไรอ่ะนะ
มาเร็วเข้าขึ้นรถเร็ว
ขึ้นแล้ว
มาม้วนนนนนนนขึ้นไปแล้ว
พี่ฝนพอจริงเหรอเนี่ย
พอรับรองได้เลยว่าพอแน่นอน
ฉันหล่นแล้วนะ
ไม่หล่นหรอกนะ
ระวัง
ไม่หล่นไม่หล่น
คันต่อไปอะสีอะไร
คันต่อไปสีอะไรปุ๊กปิ๊ก
สีม่วง
สีม่วงอ่ะ
สีม่วงละ
สีม่วงก็สีม่วงมาเร็วเข้า
ยังเหลืออยู่อีกคันหนึ่งนะ
คันสุดท้ายดูท่าทาง อ๋อรู้แล้วนี่ดูใบตามออเดอร์ไม่ต้องเปลี่ยนสีแล้ว
เอาคันสุดท้ายสีเดิม
ใช่คันสุดท้ายเป็นสีเดิม
พี่ฝน
ฮะ
ไม่ตรง
เดี๋ยวใจเย็นแป๊บหนึ่ง สีม่วงเน่ มาแล้วอย่างสวยเลยละขอบอก
ใครกันนะสั่งรถเยอะขนาดนี้เนี่ย
โอ้รถสั่งเป็นรุ่นเดียวกันคนละสีเลยแบบนี้ต้องแบบร่ำรวยมากแน่นอนแหละ
ฉันว่าที่อยู่นี่คุ้นๆชับก้อนชับก่อน
ฮึ บเฉิบเดี๋ยวฉันขอจอดขึ้นด้านบนก่อนก็แล้วกันนะ
ระวังพี่ฝนระวังระวังระวัง
ฮึ บโอ้โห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 เดี๋ยวใหม่เอาใหม่เอาใหม่แป๊บหนึ่ง
รถเลยหงายเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปุ๊บเดี๋ยวมาใหม่นี่ได้แล้ว
เข้าใจอยู่ว่าเดี๋ยวมาใหม่ได้
เดี๋ยวมาใหม่ได้ฮือฮือฮึบฮึบชึบฮึบฮึบมาแล้ว
สรุปแล้วเนี่ยขึ้นมาได้แล้วใช่ไหม
ขึ้นได้แล้วเดี๋ยวกระเถิบเข้าไปอีกหน่อย
งั้นเราก็ไปส่งรถกันดีกว่า
อ่ะคันสุดท้าย คันสุดท้ายแล้วพวกเรา
แล้วพี่ฝนจะเอาขึ้นมายังไงเนี่ย
ขึ้นได้แน่นอนพอไปพอ
พอจริงเหรอ
พอรับรองว่าพอ
เขาออกแบบไว้ให้มา6คันเหรอเนี่ย
พอรับรองได้คันนี้ไปพอ
เอาไปไว้ตรงไหนอ่ะ
ไว้ข้างบนนั่นแหละ
เดี๋ยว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 
อยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละคอยดูมุมไม่ดี
อย่าขับเข้ามา
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยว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 
แป๊บหนึ่งแป๊บ เดี๋ยวโอ้ตะแคงอีกแล้วแป๊บหนึ่งทุกคน
พี่เอกก็บอกแล้วว่าอย่าขับขึ้นมาที่ไม่พอ
พอรับรองว่าพอ
มีแค่ครึ่งคันเอง
พอเดี๋ยวถอยหลังก่อนพี่เอกจัดกระเถิบเข้าไปหน่อยเร็วเข้า
จะกระเถิบเข้าไปไงเอาเชือกมัดไว้ได้ไหมตรงนั้นอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงก่อนหือมาใหม่เอาใหม่ใหม่หื บมาแล้ว เห็นไหมบอกแล้วว่าพอ
มันพอที่ไหนพี่ฝน
เดี๋ยวก่อนแย่แล้ว
แย่แล้วทำไงดีอ่ะ
แย่แล้วรถไฟไหม้
รถไฟไหม้แล้วพี่ฝนขับขึ้นไปข้างบนทำไมอ่ะ
แย่แล้วเดี๋ยวต้องมีรถดับเพลิง
รถดับเพลิงจะไปเอาที่ไหนตอนนี้
รถดับเพลิงอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
สถานีดับเพลิงเลยไปอีกตั้ง2 ซอย
ไหนอะตรงไหนอะ
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายไหนอะ
นั่นโบสถ์
นั่นโบสถ์ไหนน่ะ
เลี้ยวซ้ายไปดิเลี้ยวซ้าย
ซ้ายไหนอะ
ข้างหลังพี่ฝนน่ะ
ข้างหลังไหนเดี๋ยวไปทางนู้นดีกว่า
โถเอ้ย
เดี๋ยวก่อนแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วรถดับเพลิงอยู่ไหนมาแล้วเข้า
เลี้ยวขวาเลยแล้วพี่ฝน
เลี้ยวขวาไหนอะ
ขวาเนี่ยแหละเลี้ยวไปเลย
ขวานี่นะ
เลี้ยวไปเลย
นั่นไงเจอแล้วรถดับเพลิง
เมื่อตะกี้หันหลังมาก็ถึงแล้ว
จริงเหรอแย่แล้วแย่แล้วรถไฟไหม้ต้องเอารถดับเพลิงไปดับก่อนเดี๋ยวต้องเปิดสวิตช์ปุ่มตรงไหนนะพวกเรา
ปุ่มอยู่ข้างบนนั่นไง
นี่ไงนี่ไงนี่ไงมีน้ำแล้วนี่น้ำใช้ได้โอเคไปเร็วพวกเราเราจะต้องไปดับเพลิงก่อน
ปิดน้ำก่อนเดี๋ยวน้ำหมดกันพอดี
มาเร็วเข้ามาเร็วขึ้นรถมาเร็ว
โอ้บอกแล้วว่าอยากขับขึ้นมา
โบมาเร็ว โบมาเร็วๆปุ๊กปิ๊กเร็วๆหน่อย
ฉันขึ้นมาต้องนานแล้ว
ฮือจืดจืดมาแล้วจ้า
ดูดิไฟไหม้เลยอ้าว
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ย หาย รถหายไปไหนอะ
หรือว่าหัวหน้าเขาจะเอาลงมาแล้ว
รถหายไปเฉยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเหมือนได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังปั้งเลยเมื่อกี้ <laughs> เหมือนใครกระเด็นไป
ใครกระเด็นไปนะ
ใครกระเด็นไปนะพวกเรา
ใครจะกระเด็นไปได้ไงพี่ฝน
อ๋อนั่นไงรู้แล้ว รู้แล้วว่าใครกระเด็น
ใครกระเด็น
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน รถหายไปจริงด้วย
เขาเอาไปซ่อมหรือเปล่า
เขาไปซ่อมเหรอ
น่าจะใช่นะ
เดี๋ยวไปถามพี่เขาดีกว่า <laughs> นี่ไงกระเด็นมาไกลเลย
นี่พวกเธอฉันบอกให้เอารถขึ้นให้ครบไง
ขึ้นครบแล้วเรียบร้อยค่ะ
งั้นก็ไปส่งตามที่อยู่นี้นะ
แต่ว่าหายไปหนึ่งคันไปไหนแล้วคะ
อ๋อเอาไปซ่อมแล้วตอนนี้แช่ตู้เย็นอยู่
อ๋อแช่ตู้เย็นแล้วเหรอคะ
มันร้อนไง
โอ้ถ้าอย่างนั้นแล้วก็วันนี้พวกเราก็ทำงานประสบความสำเร็จแล้วที่อยู่ตามที่จะต้องไปส่งอยู่ไหนคะ
มันก็อยู่ในใบที่ฉันถืออยู่นี่ไง
ฮะอยู่ในใบเนี่ยเหรอ
ขึ้นมาได้แล้ว
งั้นเอาอย่างนี้พวกเรา let's go กันดีกว่าขึ้นรถไปส่งเลยนะ
พี่ฝน
ฮะ
ลงมาสิ
ลงมาไหนอ่ะ
ลงมาขึ้นรถนี่
อ๋อเดี๋ยวพี่เอกขับก็แล้วกันนะ
ให้พี่เอกขับใช่ปะล่ะ
ใช่แล้วพี่เอกเป็นคนขับเดี๋ยวพี่ฝนจะนั่งดู GPS แล้วก็พาไปส่ง
พาไปส่งที่ไหนอ่ะ
นี่ไงรถครบแล้วขึ้นมาแล้วปุ๊กปิ๊กกับโบ้นายนั่งดีหรือเปล่า
นั่งดีแล้วขับออกไปได้แล้วอ่ะ
ฮะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวขอดู GPS ก่อน ดูท่าทางน่าจะต้องไป ที่นี่แหละนะ
งั้นเดี๋ยวพี่เอกออกรถเลยนะ
ออกรถแล้วเหรอ
นี่ไงสตาร์ทรถแล้ว
อ้าวสตาร์ทรถ1 2 3
ใช่ที่ไหนนะพี่ฝน
เสียงสตาร์ทรถยังไงอ่ะ
ก็สตาร์ทรถนี่รถไฟฟ้าไม่ใช่เหรอ
อ๋อรถไฟฟ้าเหรออ๋อนี่ไงสตาร์ทรถแล้ว
ไปแล้วนะ
เอาไปเลยไปเลยเอาไปเลยไปเลย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้ let's go เลย let's go ไฟแดงอ๋อไฟเขียวไฟเขียวพอดี
ไปทางนี้ใช่เปล่า
ใช่ใช่ตรงไปตรงไป
ทำไมขับยากจังเลย
อ๋อก็นี่มันรถบรรทุกไง
รถคันใหญ่เดี๋ยวต้องตีวงกว้างๆ
อ๋อระวังระวังระวังเด้เออนั่นแหละขึ้นนี่เลยเขาเรียกว่าอะไรนะลอดอุโมงค์ไป
ให้เราลอดอุโมงค์ไปเหรอ
ใช่ใช่เดี๋ยวจอดตรงนี้ก่อน
ทำไมอ่ะ
ไฟแดงอ่ะ
แล้วลอดอุโมงค์ไปจะผ่านไปได้เหรอ
ผ่านได้เพราะว่าอุโมงค์สูง
อุโมงค์เนี่ยนะ
ใช่อุโมงค์สูงมากเลย
จริงเหรอพี่ฝน
จริง <laughs> มาเร็วเข้า
ไปทางไหนต่อเนี่ย
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาใช่ไหม
เออระวังระวังระวัง
โอ้โหนี่สาวพวงมาลัยสุดเลยเนี่ย
ลอดอุโมงค์นี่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 ระวังระวังเห็นไหม
เดี๋ยวมันจะชนหรือเปล่า
เออไม่ชนไปได้
แน่ใจเหรอ
นี่ไงรอดมาแล้ว
ก็รอดมาแล้วผ่านได้จริงหรือเปล่าเนี่ย
ผ่านได้นี่ไงผ่านได้ของจริง
เข้าไปทางไหนต่อเนี่ย
ตรงไปเรื่อยๆเลย
ตรงไปเรื่อยๆนี่ทางหมู่บ้านแล้วนะ
หมู่บ้านไหนอ่ะ
นี่ไงหมู่บ้านของอาจารย์ใหญ่อะ
อ๋อเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายก็ไปเดี๋ยวไปที่ปราสาทก็เหรอ
ไม่ใช่ปราสาท
เอาไม่ใช่ปราสาทแล้วให้ไปทางไหนอะ
มีสะพานเลี้ยวขวาอีกรอบหนึ่งอ่ะ
มีสะพานที่ไหนอะ
นี่ไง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 จอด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 ขวาขวาขวา
ขวาไหนอะ
ขวา นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เดี๋ยวก่อนนะถ้าขึ้นเขาไปทางนี้มันคุ้นๆทางอยู่นะ
ทำไมเหรอ
พี่เอกว่าต้องเป็นบ้านคนคนนั้นแน่เลย
คนคนนั้นนะคนคนไหนอ่ะ
ฉันว่าก็เป็นคนคนนั้นคนเดียวกันกับที่ฉันคิดอ่ะ
คนนั้นคนไหนอ่ะ
อ้าวก็บ้านของหัวหน้ารัตนา
<laughs> เดี๋ยวจริงเหรออ๋อนี่เขาสั่งรถเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เขาก็คงจะสั่งไปให้ทุกคนละมั้ง
อ๋อจริงเหรอโอ้เขาใจดีจังเลยอ่ะ
นั่น นั่นไงก็มีอยู่หลังเดียว
โอ้จริงด้วยแฮะ โอ้
โหดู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 
โอ้โหระวังระวัง
มันต้องตีโค้งกว้างหน่อยรถใหญ่
โอ้มาแล้วมาแล้วโอ้มีใครกำลังตื่นเต้นรอพวกเราอยู่แฮะ
นั่นคุณพ่อว่านี่นะโอ้
ฮือเกือบไป
เกือบไปเนี่ยโอ้โหดีนะเบรกได้
ฮะ ลอลาวันหน้าแล้วก็เพื่อนเรานี่นา
เดี๋ยวก่อนหรือว่าจะสั่งให้ทุกคนคนละคัน
มาแล้วล่ะค่ะในที่สุดก็มาจนได้ดีใจจังเลย
ครับเอารถมาส่งตามที่ออเดอร์ไว้แล้วนะครับ
โอ้ขอบใจมากเลยนะเนี่ยดีจังเลยเอาล่ะทุกคนมารับรถเร็วเข้าฉันสั่งให้คนละคันจ้า
แบบนี้ผมก็มีรถขับไปซื้อกับข้าวแล้วนะครับ
ในที่สุดเราก็ทำภารกิจวันนี้สำเร็จจนได้
ลอล่าก็ได้รถกับเขาด้วยเหรอเนี่ย
เหมียว